ตรงตรง ตรงตรง อ่าแจ๋วยกมือ
จ้า ว่าใส่อะไรอยู่ครับพี่น้อง หมกแตงกับแซ่บคือกันนะเนี่ย
ว้า
อืม ได้แตกแล้วจ้า
นี่ หวาย
จะเสียบแห้งครับพี่น้อง
อืม มาใส่
ต้องตีน
กานอน
ต้องตีน
ครับสวัสดีพี่น้องปองไป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุผู้สุคนมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกัน
สู้ผู้สู้คน อยากปลาหมึกเมื่อวาน
อบปลาหมึก
โอ้โอ้ปลาหมึกเมื่อวานเรากินตำบักหุ่งใส่ปลาหมึกไปแล้วมีแต่เรื่องปลาหมึกครับพี่น้อง
นะมื้อนี้สิพาพี่น้องอบนี่ครับ ปลาหมึกอบปีบ
เห็นแต่ไก่อบเฟือง
<laughs> รสชาติ รสชาติจะเป็นจังไดเดี๋ยวถามเบิ่งกันครับผม
มีแต่ไก่อบเฟือง
อ่า
ปลาหมึกอบเฟืองก็มี
ดับแรกเฮา บังนิดหน่อยก่อนแล้วพี่น้องนี่
มันคือหน่อยแต่เฟือง
ชึบ หน่อยก็สุกอยู่ดอกปลาหมึก
เดี๋ยว
อืม
คำว่าคำว่าสุกะ เตาแก๊ส <laughs> หมดเตาแก๊สกะปืน
สุกสุกสุก
ดังเลย
บางก่อนมันจังสิสุกเขาเนื้อเนาะ
ครับ
ชึบโอ้โห นี่ น้ำลายแตกสะเลยพี่น้องเอ้ยบัด
บ่มีแต อุ้ยไข่
อืมมีไข่พอด หมึกไข่อบ
เฟือง
ปี๊บ
อบเฟือง <laughs> อบเฟืองอบปีบ
หมึกอบปีบครับมื้อนี้ พาพี่น้องกินหมึกอบปีบ
นี่ตัวผู้อ่ะตัวแม่ตัวแม่นี่ไข่ ไข่ปู
อืม
อุ้ยไข่เหลืองหอย
อืม
อืม อ่า ครับพี่น้อง
ครับ
นี่หวาน
นี่ปลาหมึกอบปีบครับ
นี่แต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาหมึกอบปรีด
เดี๋ยวไข่บ่นอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาหมึกอบปีบตาเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย อียา
ยาวโหด ไล่มาออกกันนะ เสบักเสที นี่ อร่อยอร่อย <laughs> อืม
อ่ะ
ผู้ใดเป็นขอบเพิ่งวัน
ตาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยบานคึบ โอ้ซ้ำนี่ก็โพดเลยพอแล้วพี่น้องเอ้ย
บัวใหม่ก่อน <laughs> ใหม่ก็ยังไกลวะโอ้เปลืองอะ ปลาหมึกอบฟาง
ปลาหมึกมันบ่แม่นไก่เด้ แป๊บเดียวสุก แต่เบิ่งครับพี่น้องปลาหมึกอบเฟืองเฮาสิเป็นทรงไหน
จุดจุดเก่าครับกับไก่อบเฟือง อุ้ยปุ่นไฟไฟ โอ้สุกก็ไม่ล่ะผมว่า
บ่มีไหม
นี่ <laughs> เบื้องแต่ขนาดปีนยังมีเกล็ดดำขึ้นเลย รุ่นก็เลยครับสิไหมสิไหมอยู่ว่ะหรือสิสุกหรือว่าสุกครับ
สุก
ผมว่า เป็นจังสิน่าจะบ่สุกนะ
สุก
บ่สุกก็จะจังสินี่ บ่สุกก็ไม่อะ เคลียร์ไฟขึ้นซะก่อนครับมันสิบ่สุกครับเที่ยว เอ้ย ไปวันแล้วครับพี่น้อง หากาชิมาเบิ่งกันเลยครับ สุกก็บ่สุกครับพี่น้องหรือไม่
เฮ้ยเดี๋ยวๆบ่เคลียร์ออกก่อนดิ ฮะ
เป็นหยังเหรอ หนึ่ง
ตรงตรง
สอง
ตรงตรง อุ้ยสุกสุกสุก
สุกอยู่ครับพี่น้อง
ว้าว
พอใส่ไรอยู่ครับ
อ่ะแจ๋วยกมือเยี่ยมไหม
ตา พอใส่ไรอยู่ครับพี่น้อง
สวยงามครับ
อืม
ลาดเลยครับพี่น้อง
บัก บักแตงกับแสบคือกันนะเนี่ย
ว้าว
อืม มันได้แตกอะมาแล้วพี่น้องมากินน้ำกันหนึ่งครับพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
นี่ครับ ดูนะ จ้า
เบิงเฮ็ดเบิงพี่โน่
นี่ครับพี่น้องมือก่อนนะครับพี่น้อง
โอ้ ย
มึกยังไงครับยังไงครับ นี่ครับ
ใส่ทำยังไงครับโอ้โห นี่
มือก่อนนี่ครับ
ลูกบอลพี่โน่
ลูกดีดอกนี่ ลูกบกลม นี่ครับทำยังไงครับนี่เบิดนี้แล้วครับ
หวายเบิดบ่ไหวดอกเว้ยคำใหญ่โพโล นะ
อะไร
เอาโลด
นี่กันเลย
หืม
นี่กัน
บ่
มันสิออกขวาง
<laughs> มาเลยครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ
อู้
อุ้ย นี่ หวาย
จะเสียบแห้งครับพี่น้องอืม
อืม เป็นไงพี่หนุ่ม
อืม
อืม
สุดยอดครับเนี่ย
อืม
เว้ยยังยังอีกอยู่
อืม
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 อืม ไข่ไข่หรือยังวะนี่
ว้า นี่พี่น้อง
ก็เออยังก่อน มักจี้
อืม
หัวหัวยังก่อนก็เออยังก่อน
อืม
หัวก็เออยังก่อน
หอม
หอมครับ
อืม
ไข่มันก็ไม่แต่แม่ไข่ครับพี่น้องก็มือกว่า
ดี
อืม
อืม
ซ้อน
สดน้ำกูกาครับพี่น้อง หน่อยตัวละอันเด้อ
มาพูดอัน
อืม
ครับ ครับ
อืมอืม
หวานกว่าเก่าครับนี่
นี่พี่น้อง
นี่ครับ
อืม
<coughs> พี่น้องก็อยากครับ
อืม แซ่บเนาะ
จับก็ก็อยาก
เอายำเลย
เอาเกลี่ยงตับเลยครับพี่น้องเลยถือเกลี่ยงให้พุ่งครับ
ไม่เหลือเลยบ่
เหลือ
เออ
หนังก็บ่เหลือเลย หนังก็บ่เหลือเลย
อืม
<laughs> ยังมันหนวดโอ้โห เขื่อนหนวดมัน คำยังไงครับพี่น้อง
ตัวใจบอกแตงนะครับ ว้า
เออก็ใส่ไหลอยู่ครับพี่น้อง
เผ็ดบ่
เสียบเสียบพอดี
<laughs>
เสียบพอดี เสียบมาหันมันเผ็ดอยู่
ปลาหมึกอบปีบครับ <laughs> อ่าบ่มีเหลือดอกมื้อนี้
เรื่องจับแบบพี่น้อง
อืม
อบปีเกือบมันนะครับ ปลาหมึก
นำมันแล้วก่อนจึงกินอีกต่อก็ได้ดอก
อือครับ
อืม ไข่เต็มเลยพี่น้อง
อืม ครับพี่น้องไข่ปลาหมึกครับ มาเลยครับมากินปลาหมึกกันครับ
อืม
ครับอืม
เสียดายพักหน่อยเนาะ
ก็เป็นคือกันครับ
คำใหญ่ๆ อืม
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 กินไปกินมาเผ็ดเลยแบบ
ฮ่า กินไปกินมาแซ่บพี่น้อง กินไปกินมาคือแซ่บพี่น้อง
แม่ค้าเขาบอกว่าจะกินหลาย
อืม
มันสิอิ่มแม่ค้าเขาว่า ทำยังไง อืม
อืม ซอสฟีโน่ครับ อืม <laughs>
หวาน
อืมตอนนี้ไง
ใส่เบิร์ดเลย
เอ้ย เทียละวงก็พอ ถาวฟีโน่นั่นนี่นะ <laughs> ถาวฟีโน่นะบ่เป็นถาวบัวไหลนะเนี่ยถาวฟีโน่นี่ครับพี่น้อง อ่า อืม หอม
กินพร้อมกันครับคำใหญ่เลย
กรอบ
กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง
สุดยอดครับ
อืม
เบิดบ่พี่น้อง
เบิด เกี่ยงแท้อ่ะไหม
หืม
เกี่ยงแท้ กันสับปัน
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเลย
ขายอยู่ตลาด ตัวละห้าสิบปุ่นเลยนี่ครับพี่น้อง
หาสองสามร้อยเนาะเฮ้ย นี่เด้อพี่น้องด้วยนี่ คำเดียว
ไปพี่มาแสบพี่สูแบบ
<laughs>
<laughs> เพชรแน่ พี่น้องวง ทำไงครับ
อืม
อืม
อ๋อ
ปลาหมึกกบอบเฟืองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
นี่คำนี้คือจริงๆ
อืม โอ้ดีเลยเนาะ
อืม
มันหอมเนาะมันหอมไฟเนาะ มันจะหอมไฟแล้วครับ มะลาน้ำจิ้มนะครับ โอ้สุดยอดครับมื้อนี้พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
ขออำลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe แน่นะครับ
เป็นกำลังใจพี่โน่ได้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม
เดือเบิร์ดครับพี่น้องมื้อนี้
สดน้ำกุกกุก
เฮ้ย
กินต่อครับพี่น้อง
กินต่อกินต่อ บอกไปก่อนครับพี่น้อง